ศรีนวลงอนอะไรครับ ศรีนวลงอนอะไร สงสัยว่าได้กินหลังเพื่อนนะครับงอนนะครับ ผมเราก็หวังดีครับอยากให้เขากินหลังเพื่อนได้กินเยอะๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เราก็พานะครับ บัวตองคำหมื่นเดินออกกำลังกายนะก็มาบ้าน พังศรีนวลนะครับ ผมบัวตองไม่ได้ออกจากบ้านมา10 กว่าวันแล้วนะครับ ผมหลังจากที่ ผสมกับพายชัยมงคลนะครับ ผมไม่ได้ออกจาก บ้านมาหลายวันแล้วนะครับ ผมวันนี้ก็ได้พา มาเดินออกกำลังกายนะครับ ผมมาเดิน มาเยี่ยมชม บ้านพังศรีนวลนะครับ ออกมาสูดบรรยากาศเย็นๆนะครับ ผม ก็ได้พา ทั้ง3เชือกนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็มีคนเอ็กคนทีมนะครับ ผมก็ได้พา บัวตองแล้วก็พาคำหมื่นมาหานะครับ โอ้บัวตองมา ถึงหญ้ามาชิมหญ้าศรีนวลกันเลยนะครับ ผม วันนี้เราก็มีกล้วยหวานๆนะครับ ผมจากคุณแม่มนชัย มาฝากศรีนวลด้วยนะครับ ผม ก็มีกล้วยหวานๆนะครับ ผมจากคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ผม คุณแม่มนชัยนะครับ ที่ท่านได้เมตตา ส่งคะแนนมาให้ นะครับ เมื่อคืนนะครับ วันนี้ผมก็ได้จัดซื้อกล้วยนะครับ มาให้แล้วนะครับ ผมซื้อกล้วยมาให้ศรีนวล ได้กินกันนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้กินด้วยนะครับ ทั้ง3เชือกเลยนะครับ ผมวันนี้คำหมื่นบัวตองมาปันสุขนะครับ ผมมาปันสุข ให้กับ ศรีนวลนะครับ ผม นะครับ กล้วยนะครับ ให้ คำหมื่นก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อนเลยคำหมื่น เสียง คำหมื่นได้ชิมก่อนเลยถอยไป อร่อยแล้ว แบ่งกันนะครับแบ่งกัน ให้ศรีนวลได้กินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บัวตอง นะครับผมก็ ให้ควานนะครับ ผมป้อนด้านบนเลยนะครับ เพราะว่าเรามา3คนนะครับ ไม่มีคนป้อนให้นะครับ ให้คนเล็กป้อนให้กับคำหมื่นนะครับ ของศรีนวลอยู่ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ผมศรีนวลอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ ควานป้อนให้คำหมื่นบัวตองเสร็จแล้วให้ศรีนวล กินตามหลังครับผมศรีนวลให้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ ผม มีแต่หวีใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับ2หวีเหลือ นะครับ กินไปแล้วคนละ2หวีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมขอบคุณคุณแม่มนชัยมากๆเลยนะครับ ผม ศรีนวลหิวแล้วศรีนวลหิวแล้วต่อไปถึงคิวศรีนวลครับ เด็กจัดให้ใหญ่ๆโตๆเลย เอา ไอ้ เอาใหญ่ๆเลยครับ เอาอีกศรีนวลอีกแล้ว ศรีนวลไปแย่งของน้องแล้ว บนสูงศรีนวลแล้วบน เอาศรีนวล ด้านบนด้านบนนู่น กินหญ้าก่อนเพราะว่าถ้าช้างได้กินกล้วยจะหาหญ้าหาอะไร กับแก้มไปนะครับผม ไปไหนศรีนวลงอนแล้วบ่ ไปไหนไปไหนมานี่เร็ว โอ้ กินกล้วยแล้วต้องหาอะไร หาหญ้าแก้มนะครับผม <laughs> ศรีนวลศรีนวลงอนอะไรครับ ศรีนวลงอนอะไร สงสัยว่าได้กินหลังเพื่อนนะครับงอนนะครับผมเราก็หวังดีครับอยากให้เขากินหลังเพื่อนได้กินเยอะๆนะครับ เขากลับงอนเรานะครับ เอาเลยเอาเลยศรีนวลเอาเอาแล้วเอาแล้วนู่น ได้แล้วนะครับนี่ วันนี้มาทั้งสามเชือกนะครับผมมาเจอกันสามเชือกบัวตองศรีนวลคำหมื่นนะครับ นะครับ ค่ำคืนนี้หรือว่าเย็นนี้นะครับก็พามาเยี่ยม บ้านพังศรีนวลนะครับมาหาศรีนวลทุกวันนะครับผมตามที่แม่ FC นะครับ บอกมานะครับผมให้มาหาศรีนวลบ่อยๆนะครับจะได้ไม่เหงานะครับ วันนี้ก็พาน้องบัวตองมาด้วยนะครับ พาน้องบัวตองมาเดินด้วยนะครับ ในรอบ10 กว่าวันนะครับบัวตองได้ออกจากนอกบ้านมานะครับ ก็ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถนอมนะครับในช่วงนี้ช่วงถนอมอยู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยให้เดินไกลนะครับ มาหาศรีนวลมาเยี่ยมบ้านศรีนวลหลังใหม่นะครับ เอาเลิกเอาใจนี่ก็คืนที่สองนะครับของศรีนวลแล้วนะครับ หมดแล้วขมืนหมดแล้วนะครับนี่ก็เป็นคืนที่สองนะครับ หมดแล้วจำนวนหมดแล้ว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 โอ้ยขอกันใหญ่เลยมีน้อยก็กินตามน้อยนะครับผม มีน้อยกินตามน้อยนะครับ แต่วันไหนมีเยอะๆนะครับเดี๋ยวค่อยจะเอามาฝากเยอะๆนะครับ ดูศรีนวลไม่อิ่มนะครับ มีน้อยก็กินตามน้อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านทุกคน มากๆนะครับผมที่ได้เมตตา พังศรีนวลนะครับแล้วก็เมตตาพังคำหมื่นมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยนะครับผมขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับโอ้ยขออีกแล้วขออีกแล้ว ขออีกแล้วไม่อิ่มไม่อิ่มไม่อิ่ม นะครับไม่อิ่มเลยนะครับไม่อิ่มเลย สาวๆไม่อิ่มนะครับ คำหมื่นอุ้ยคำหมื่นคำหมื่นหมดแล้วคำหมื่นอุ้ยศรีนวลก็ขออีกแล้วนะครับ หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวไว้มีใหม่นะครับไว้มีใหม่จะค่อยมาใหม่นะครับโอ้ย น่าสงสารเด็กๆของเราเลยนะครับผมนะบัวตองก็ขออีกแล้วบัวตองขอควันอีกแล้ว นะครับ บัวตองก็ขอนะครับ วันนี้มาส่ง อาหารให้กับศรีนวลนะครับ ผมคำหมื่นบัวตองครับมาส่งอาหารให้คำหมื่น มาส่งอาหารให้ศรีนวลนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ถือโอกาสมาเยี่ยมด้วยมา อยู่เป็นเพื่อนศรีนวลด้วยนะครับ ให้ศรีนวลได้เจอเพื่อนนะครับ ทุกๆวันนะครับ ผม ก็ วันนี้นะครับ ผม สามเชือกเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ ผมเพราะว่าตอนนี้ตะวันก็เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมืดนะครับ ก็เดินออกกำลังกายแล้วก็เดินกลับบ้านไปนะครับ ผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านของเราแล้วนะครับ มาส่งกล้วยส่งอาหารให้คำหมื่นเฮ้ยมาส่งกล้วยส่งอาหารให้ศรีนวลนะครับ ผม ไปคำหมื่น นี่ดื่มน้ำก่อนนี่ เหมือนได้เวลากลับบ้านแล้วศรีนวลนอนหลับฝันดีนะศรีนวล เดี๋ยววันหลังมาใหม่เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะครับ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ศรีนวล นอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดี เดี๋ยวบัวตองกับคำหมื่นมาใหม่นะครับ เดี๋ยววันหลังมีของฝากเยอะๆมาเยี่ยมใหม่ ดื่มน้ำก่อนคนเล็ก นะครับ บ้านศรีนวลมีสระน้ำเยอะเลย ศรีนวลเอ้ยศรีนวลเดี๋ยวศรีนวลนี่ก็สังเกตที่เห็นเราผูกแบบนี้ก็คือ เรายังไม่ได้ผูกตรงกลางนะครับ เพราะว่าเรารอถมดินก่อนนะครับ เรารอถมดินนะครับเดี๋ยวถมดินเสร็จแล้วค่อยจะเอาน้องผูกตรงกลางนะครับ ผมก็รอถมดินนะครับ บ้านก็เลยจะดูสูงนิดนึงนะครับ ก็จำเป็นต้องผูกด้านนอกก่อนเพราะว่าดินจะได้แข็งๆนะครับ นี่หญ้าควานก็เอามาเยอะเลยนะครับ ผม เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมน้องก็อ้วนขึ้นนะครับ ตอนนี้ทั้งสองกำลังดื่มน้ำเพื่อจะกลับบ้านนะครับ ดื่มน้ำเพื่อจะกลับบ้านขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้เอากล้วยมาให้เขาเอามากล้วยให้ศรีนวลแล้วก็มาเดินเล่นด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ